กลับมาแล้วครับผมช่วงนี้ครับ Channel V Thailand ใน I AM SIAM นะครับช่วงที่สองเราจะได้ต้อนรับศิลปินของเราแล้วนะฮะเป็นน้องสาวคนหนึ่งนะครับที่เราเคยเจอเจอกับเธอมาตั้งแต่โอ้โหยังเล็กๆอยู่เลยนะครับตอนนี้เธอโตมาพร้อมกันกับ Channel V Thailand เลยและวันนี้กลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดฉันจะเคียงข้างเธอเมื่อกี้นี้ได้ดูมิวสิกวิดีโอกันไปแล้วตอนนี้ก็ต้องมาพูดคุยกันเลยก็แล้วกันนะครับขอต้อนรับน้องชาช่าครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ชาช่า ริต์ตารามณรงค์นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
อ่านะฮะวันนี้นะครับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาพูดถึงซิงเกิลนี้ต้องพูดถึงกระแสของละครโอ้โหแรงเงาแรงเงานะเล่นเป็นลูกสาว
อืม <laughs> ใช่ค่ะแล้วเป็นลูกลูกพี่ธัญญาชื่อต้องในเรื่องชื่อต้องค่ะ
ใช่ไหมครับ เออซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยยังไงครับเพราะหน้าก็คล้ายๆกัน
ในชีวิตจริงเป็นลูกพี่ลูกน้องค่ะ คือพ่อคุณพ่อพี่ธัญญาเป็นพี่ชายของพ่อชาชา
อ๋อ
ก็คือคุณพ่อเป็นพี่น้องกันเพราะคุณพ่อหน้าเหมือนกัน
อืม ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ใช่
อ่านี่แล้วเป็นไงเป็นไงการแสดง
ค่ะ อื้อหือก็ยากมากค่ะเพราะว่าคือเป็นเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะแล้วก็แบบได้รับบทที่แบบโหดมาก
อืม ครับ
ต้องแบบใจแตกครอบครัวแบบพังแตกหักทะเลาะกับทุกคนแบบว่าเราต้อง
เออ มีปัญหาโอ้โห
ใช่คือมันเป็นตัวที่แบบคือเล่นยากมากค่ะแต่ว่าก็แบบสนุกแบบท้าทายมากที่ได้เล่นเพราะแบบได้ทำอะไรที่เราแบบไม่คิดว่าในชีวิตจริงเราจะได้ทำอย่างเช่นแบบเอ่อถูกตำรวจจับ
อืม <laughs> เออ
อับยาถูกตำรวจจับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบถูกแม่ตบ
เออ
อะไรเงี้ยคืออะไรที่มันแบบมันมันโหดๆในชีวิตอะพี่เอกได้ทำหมดในเนี้ยคือแบบมีมีใช่ผู้ชายรุมข่มขืนเราต้องแบบเอาแจกันฟาดหัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่มันแบบในชีวิตจริงมันมันมันไม่เกิดขึ้นไง <laughs> อย่าเกิดดีกว่าด้วยอะ
เออ <laughs> นะจากละคร อืม โอ้ ไม่มีทางเกิดขึ้นอยู่แล้ว เออ
<laughs> ใช่
นะครับนี่นะฮะก็เป็นประสบการณ์และเราก็ได้เห็นนะครับผมบทบาทการแสดงนี่ของน้องชาช่าด้วย
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมีเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่
ตอนนี้ถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่
มาเรื่อยๆอ๋อถ่ายเรื่องนึงอยู่
ใช่ค่ะเป็นทอมบอยเป็นทอมบอยชื่อดอกอ้อสายขวัญแต่ว่าน่าจะประมาณต้นปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าขัดกับแรงเงาแรงเงานี้แรงมากแรงจริง
อ่ะ <laughs> นะครับเอาละครับแต่ว่าแน่นอนนะฮะก็ไม่ทิ้งงานเพลง
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะยังอยู่
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วหลังจากหายหายไปสามปี
สามปี
สามปีค่ะ
สามปีนี้ไปทำอะไรมาบ้างครับ
สามปีเหรอะคะก็เอ่อเรียนถ่ายละครใช่ไหมคะทำเพลงแล้วก็มีตอนนั้นมี
เรียน อืม
Love Status ออกมาระหว่างนั้นแล้วก็เพิ่งปล่อยล่าสุดก็คือฉันจะเคียงข้างเธอค่ะ
อ๋อ ซึ่งอันนี้เป็นของเราเองเลยหรือว่าเป็นร่วมแจมกับอัลบั้มใครอะไรยังไงบ้าง
เป็นของชาเองนะคะเป็นเหมือน
ของชาเองเลย
ซิงเกิลแรกของอัลบั้มที่สอง
อ่า
ใช่
นะครับหลายๆคนได้ดูมิวสิกวิดีโอแล้วก็ได้ฟังเพลงกันแล้วนะครับกับฉันจะเคียงข้างเธอถามเลยแล้วกันเอาเนื้อหาก่อนคอนเซปต์ของเพลงนี้เป็นยังไงครับผม
อืม คอนเซปต์ของเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงแง่บวกเพราะว่า
อืม อืม
ชาชาจะไม่เคยมีเพลงแง่บวกมาก่อนจะแบบอกหักเศร้าซึม
นั่นน่ะสิ เด็กหลังห้อง
ใช่ไหมคือทุกอย่างคือแบบมันรักครุฑอะคือสมมุติว่าหลังห้องก็คือเรามองเขาแอบแอบชอบเขาข้างเดียวอะไรอย่างงี้แต่นี้เหมือนเป็นเพลงแง่บวกเพราะว่าเราเหมือนโตขึ้นใช่ไหมคะอย่างอันที่แล้วอกหักก็แบบไม่รู้จะทำยังไงมันเป็นอกหักครั้งแรก
เออ นั่นแหละ อื ม ครับ
ครั้งเนี้ย แบบว่าไปปลอบคนอื่นได้แล้วอะว่าแบบเออเนี่ยถ้าเศร้าถ้าซึมอะแบบให้มองแบบสิ่งรอบข้างรอบกายมันยังมีอะไรที่แบบสวยงามอยู่แล้วแบบเออฉันนี่ก็จะเคียงข้างเธอเป็นกำลังใจให้เธอด้วยอะไรอย่างงี้
อืม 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 นี่โตขึ้นตามวัย
แก่ขึ้น
ความ ความคิดก็เลยต้องโตขึ้นด้วยอ่่าใช่ไหมครับอ่ะดนตรีแหละครับดนตรี
<laughs> ใช ใช่ ค่ะ ดนตรีอะค่ะก็เอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะคะก็จะโตขึ้นเพราะว่าอย่างเช่นอันที่แล้วใช่ไหมคะมันจะเป็นแบบป๊อปร็อกเป็นกีตาร์ไฟฟ้าแต่ว่าครั้งเนี้ยมันจะเป็นป๊อปร็อกมีกลิ่นอายของความเป็นคันทรีเข้ามาก็จะแบบเป็นแบบใสๆเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะแล้วก็เปลี่ยนจากกีตาร์ไฟฟ้าเป็นเอ่อกีตาร์อะคูสติก
นี่แหละ อืม อ่า ครับ อืม อืม แน่เพราะนั้นก็จะแบบสบายสบาย
ใช่ ใช่ก็จะแบบ
มากยิ่งขึ้น
ใช่ใน เอ็ม วี ก็จะสวยงามอะไรอย่างเงี้ยเป็นสาวขึ้นแต่ก็ไม่รู้สาวไหมแต่ก็เป็นสาวขึ้น
นะ นะ <laughs> ก็สาวขึ้นนะ เพราะว่าในมิวสิกวิดีโอเราได้ดูกันไปเมื่อกี้นี้หลายๆคนได้ดูกันแล้วใช่ไหมครับผมอ่าประมาณว่ายังไงคอนเซปต์ที่เล่าเรื่องราวออกมาเป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ เอ่อ เป็นเพื่อนกันใช่ค่ะ
เออ
ก็ในคอนเซปต์ในเรื่องนั้นก็ไปถ่ายที่ไม่ใช่เรื่องนั้นสิใน เอ็ม วี นี่แหละก็ไปถ่ายที่เกาะสีชัง
เออ อ๋อ
นะคะก็ชาชาเป็นเหมือนแบบเป็นเด็กที่อยู่บนเกาะเป็นแบบเจ้าของร้านกาแฟ
อืม กาแฟ
เราก็ต้องแบบกิจวัตรประจำวันก็คือไปส่งขนมปังให้คนบนเกาะ
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็มีเพื่อนเนี่ยพี่คนเนี้ยเขาเขาชื่อพี่เพื่อนเขาชื่อเพื่อนใช่ไหมแต่เป็นเพื่อนในในนั้นอาจจะงงนิดนึงก็เขาอกหักมาเราก็แบบ
อ่า <laughs>
คือเราไม่อยากให้เขาหมกมุ่นเราแบบเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็พาเขาออกไปหาแบบหาอะไรทำอย่างเช่นแบบไปขับมอไซค์พาไปส่งขนมปังส่งขนมปังก็เหมือนเป็นการให้ใช่ไหมคนที่ได้รับเขาก็จะยิ้มมีความสุขอะไรเงี้ยแล้วก็พาพี่เขาไปดูอะไรที่มันแบบสวยงามมีความสุขอะไรเงี้ยแล้วก็พาไปดูธรรมชาติในที่สุดเขาก็เหนื่อยแล้วก็ไม่ไปแล้ว
อืม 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 ครับ อืม อืม ไม่ไปแล้ว
ยอมแพ้เราก็แบบเออถ้านิสัยเงี้ยไม่ช่วยหรอกไม่ช่วยให้แบบดีขึ้นหรอก
เออ
ในที่สุดเขาก็เหมือนคิดได้มี flashback ว่าเออเนี่ยเขาได้เห็นอะไรบ้างได้เห็นความสุขได้เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่หมกมุ่นอยู่กับความเศร้าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คิดได้
ครับ อืม นี่ก็ตรงกับเนื้อหาว่ามันเหมือนกับแบบฉันจะเคียงข้างเธอความหมายในแง่บ่วกเป็นเพื่อนกันเคียงข้างกัน
<laughs> ใช ค่ะ ใช่ก็คือเพลงนี้เหมือนเอาไปมอบให้คนที่เขาแบบที่เราเป็นห่วงอะให้เขารู้สึกดีขึ้น
อ่า ที่เราเป็นห่วงเขา นะครับอ่านี่คือซิงเกิลล่าสุดเลยที่ออกมานะครับกับอัลบั้มชุดที่สองซิงเกิลแรก
ใช่ ใช่
แล้ววางคอนเซปต์โดยเต็มเต็มของอัลบั้มไว้บ้างหรือยัง
ตอนนี้ความเป็นป๊อปร็อกยังอยู่นะคะแต่ว่า
บ้างเอ่ย อืม
จะมีลูกเล่นอะไรเนี่ยยังยังไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้อย่างเช่นเพลงแรกที่ปล่อยมามันจะมีความเป็นคันทรีใช่ไหมคะก็
ครับ
แปลกใหม่ก็เลยแบบรอดู
อืม
feedback ว่าคนชอบไหมอะไรอย่างนี้
อ่าก็ต้องดูกันต่อไป feedback ถ้าชอบยังไงเดี๋ยวตามมา
ใช่
อีกแน่นอน
ค่ะใช่เพราะมันด้วยความเป็นคันทรีมันใหม่
อืม
ใหม่สำหรับชาชาอะไรเงี้ยก็เลยแต่ว่าตอนนี้คนก็ก็ชอบนะคะบอกว่ามันแบบโตโตขึ้นโตขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ อ่านะครับผมโอเคนะทีนี้แน่นอนนะครับเราพูดถึงงานเพลงเมื่อกี้ได้ดูมิวสิกวิดีโอนะครับช่วงก่อนหน้านี้เราพูดถึงงานแสดงใช่ไหมแต่จริงๆยังไม่มีเพลงไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ทำงานเพียงแค่เท่านี้อายุแค่นี้มีอะไรนะมีทีเชิ้ตอะไรของตัวเองด้วยเออ
ค่ะ อ๋อเป็นแบรนด์ค่ะชื่อ Sugar Mustache
ครับ
อยู่ที่สยามซอยสองเป็นร้านเลย ก็ทำทำเสื้ออย่างเช่นนี้ก็เป็นเสื้อร้านชานะอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ขายเลยเป็นตัวใหม่
อ่านี่นี่นี่
<laughs> ก็มีอันนี้แล้วก็มีเป็นเคสโทรศัพท์เงี้ยเราก็คืออันนี้แบบเราวาดลายเองหมดเลยอะไรเงี้ยใช่
อืม โอ้ นะครับเพราะว่าเป็นอะไรเรียนอยู่สถาปัตย์ด้วยใช่ไหมอ๋อย้ายแล้วเหรออ๋อย้ายแล้วเหรอ
อ๋อย้ายแล้วค่ะย้ายแล้ว <laughs> ย้ายแล้วย้ายแล้วย้ายแล้ว
<laughs> โอเค แต่ว่าก็แบบชอบงานทางด้านพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะคือคือปกติเป็นคนชอบดีไซน์คือชอบ graphic design แต่ที่ไปเข้าสถาปัตย์อ่ะคือคือเราอยากเรียนแหละแต่เราไม่ทราบว่ามันเกี่ยวกับตึกแบบจริงจังแล้วเราไม่ชอบตึกไงเราก็เลยแบบไหวตัวทันอ่ะเฮ้ยออกมาเรียนอะไรที่เราชอบดีกว่าอะไรอย่างนี
อืม ครับ <laughs> เอ อ เออ อ่านะครับผมโอเคก็ติดตามได้ทุกผลงานเลย <laughs> ทั้งการแสดงทั้งงานเพลงอ่าแล้วก็ถ้าอยากได้ดูดีไซน์ของเสื้อผ้า
้ ใช่แล้วค่ะมีทุกอย่าง <laughs> ใช่ ก็เข้าไปได้นะคะที่
อ่า ได้
Instagram ก็ได้ Sugar Mustache ค่ะ
นะครับโอเคเดี๋ยวช่วงหน้ายังไม่ไปไหนนะ
ยังค่ะยังอยู่
เดี๋ยวโชว์กันสดๆเลยในรายการของเรานะครับให้พวกเราทุกคนได้ฟังกันนะครับผมส่วน
<laughs> ได้เลย
เอส เอ็ม เอส ในวันนี้นะครับอย่าลืมนะฮะฉันจะเคียงข้างจุดๆๆใครนี่ให้มันติดปีกนะครับมีสี่ศิลปินอ่ะอย่าถามชาช่าดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เขาจะมีอ่าเป็นปาร์ตี้คอนเสิร์ตแบบมันติดปีกเลย
ได้ค่ะ อืม
อ่าถ้าชาช่าเลือกได้อยากจะเคียงข้างใครดีมีมีสี่ศิลปินนะมี twenty-five hours นะครับ Buddha Bless นะครับส้มอมรานี่แล้วก็ปามี่
อืม twenty-five hours ละกัน
เออทำไมครับ
ชอบเพลงแล้วก็ชอบเสียงเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มาก
อืม อ่า
แบบพุ่งปรี๊ดเลย
พุ่งปรีดพี่แหลมพี่แหลม
<laughs> ใช่ ใช่แบบชอบชอบชอบเพลงแบบติดตามผลงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านะครับแล้วคุณล่ะฮะอ่าอยากเคียงข้างใครนะครับสี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่งส่งมาแล้วกันนี่เรามีพัดลม ขนาดจิ๋ว
นี่
อ่าใครร้อนนะครับมอบให้นะฮะส่งมาแล้วเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะครับแจกรางวัลกันส่วนตอนนี้ตามธรรมเนียมของเรา
ถ้าอะไรนะคะทำมันเนียมเหรอคะ
Request ธรรมเนียม Request หนึ่งเพลงครับผมนี่จากศิลปินของเราแล้วเดี๋ยวเราเปิดให้เลยเอาเพลงใครดีครับ
<laughs> ได้ ค่ะ อยากได้สิไม่ใช่อยากได้สิอยากขอเพลงเขาที่เพิ่งเจอกับเธอที่มาก่อนชอบ้เพลงนี้เพราะ
อืม โอ นะถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกัน
ดีเลยค่ะ
นะครับผมพร้อมๆกัน Request นะครับจากชาช่าและเดี๋ยวช่วงหน้านะครับพบกับชาช่าสดๆด้านในครับสักครู่ครับ
เหนื่อยไหม กับอะไรที่ทำให้ร้อนรนให้เธอทุกข์ระทมให้เราระบมปวดร้าวสมากมายอ่อนล้า ก็หยุดพักให้ใจนั้นมันคลายและให้ทุกทุกอย่างค่อยค่อยคลายและสลาย ให้หายไป เธอลองมองตะวันที่คอยให้แสงสว่าง เพียงเปิดใจเปิดตาและเธอจะพบความจริงว่าความงดงามบนพื้นดิน นั้นยังมีเธอ ให้ดูเสมอ และทำให้เธออุ่นใจ ความงดงามที่เป็นจริงถึงจะแปลเปลี่ยนไป ก็ไม่เป็นไร ให้เธอรู้ ว่ามีฉั โลกนี้ ยังมีมุมดีๆตั้งมากมายให้เธอได้สัมผัสให้ได้รู้สึก โอ้ วันสวยงามความทุกข์ที่เธอนั้นแบกไว้สมากมายจะเก็บไว้ทำไม ก็โยนทิ้งไปกับสายน้ำให้พาพัดไป เธอลองมองตะวันที่คอยให้แสงสว่างเพียงเปิดใจเปิดตาและเธอจะพบความจริงว่าความงดงามบนพื้นดินนั้นยังมีเธอ ให้ดูเสมอ และทำให้เธออุ่นใจ ความงดงามที่เป็นจริงถึงจะแปรเปลี่ยนไป ก็ไม่เป็นไร เธอรู้ ว่ามีฉันเคียงข้างเธอ ความงดงามบนพื้นดินนั้นยังมีเธอ ให้ดูเสมอ และทำให้เธออุ่นใจความงดงามที่เป็นจริงถึงจะแปรเปลี่ยนไป ก็ไม่เป็นไรเธอรู้ ว่ามีฉันเคียงข้างเธอ นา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  นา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  นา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 เคียงข้างเธอ
เอ
ขอบคุณค่ะ
ฉันจะเคียงข้างเธอนั่นเองนะครับผมได้ฟังกันสดๆเลยในรายการของเราโอ้โหตอนร้องนี่แบบต้องมี
ใช่แล้วค่ะ
inner อารมณ์อะไรยังไงบ้างเอามีเคยมีประสบเขาเรียกอะไรนะประสบการณ์ตรงยังไงบ้างไหม
ประสบการณ์นะคะก็จริงๆแล้วอะก็เหมือนมันเป็นเพลงแง่บวกเราก็ต้องพยายามคิดบวกเข้าไว้เวลาร้อง <laughs> ทำมีความสุขอะไรอย่างนี
อืม อ่า มีความสุขใช่ไหม้ครับฉันจะเคียงข้างเธอ
ใช่ ค่ะ ใช่เอาไปมอบให้คนอื่นได้นะ <laughs> ใช่ค่ะเป็นใครก็ได้เลยที่เราเป็นห่วงที่เราอยากให้เขามีความสุขอะไรเงี้ย
เป็นแบบเป็นเพื่อนที่ อ่าเพื่อนที่เราต้องการให้กำลังใจอยู่เคียงข้างเขาใช่ไหมครับ อ่านะครับโอเคเอาละครับนี่คือซิงเกิลแรกนะครับจากอัลบั้มชุดที่สองเดี๋ยวซิงเกิลต่อๆไปนะฮะรวมถึงอัลบั้มเต็มเราคงจะได้กลับมาพูดคุยกันอีก
ใช่ค่ะ ดีเลยค่ะเราจะเจอกันตลอดไปนะพี่เอก
นะ เจอกันตลอดเลยนะ ในทุกๆซิงเกิลเลยนะครับโอเคแล้วถ้าจะติดตามหรือว่าดาวน์โหลดอย่างถูกกฎหมายติดตามเรื่องราวทุกอย่างเนี่ย
<laughs> ใช่ ได้
ติดต่อได้ยังไงบ้างครับผม
ได้ค่ะก็อย่างแรกนะคะ ดาวน์โหลดก็คือดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เก้าหกนะคะ ก็
อืม
โหลดได้ทุกๆอย่างเลยนะคะ เพลงเต็มริงโทนเสียงรอสาย เอ็ม วี คือทุกอย่างจริงๆนะคะ แล้วก็
ครับ
สำหรับชาช่านะคะ ก็สามารถติดตาม Facebook นะคะ Instagram แล้วก็ Twitter นะคะได้ที่
อือหือ
ชาช่าริตาค่ะ หรือว่า C H A C H A R I T A A
อืม
อืม ใช่แล้ว ครบถ้วน
ทุกอย่างเลยนะครับผมอ่าเอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวชวนชาช่าไปอ่าไปปาร์ตี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ ปาร์ตี้ที่ไหนคะ
ปาร์ตี้วันอาทิตย์นี้นะมีให้เลือกมีให้เลือกให้ชาช่าชาช่าอยากจะเป็น
<laughs> ได้
devil หรือเป็น angel ดี
เป็น devil ดีกว่าถ้าแบบให้เข้ากับละครอะไรเงี้ย <laughs> เป็นคนดีมาบ่อยละ
เป็น devil ดีกว่าทำไมอ่ะ อ๋อ เอ อ กระแส
ต้องแบบไม่ดีบ้าง
กำลังมานะอ่าถ้าอยากเป็น
ใช่
devil ได้เลยนะฮะไม่ว่าแต่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็น devil หรือคุณจะเป็น angel นี้เนี่ยนะครับผมก็ไปเจอกันได้นะวันอาทิตย์นี้นะครับอย่าลืมนะคุณอยากจะเคียงข้างก็เคียงข้างเลยเคียงข้างใครอ่านะครับให้มันติดปีกนะครับสี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่งอ่าส่งมาแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวพัดลมนะครับขนาดจิ๋วนะเดี๋ยวมอบให้กันในช่วงสุดท้ายด้วยนะครับ
ค่ะ เคียงข้าง ใช่แล้ว
ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็นอกจากจะเป็น devil แล้วจะให้ไป dance ด้วย
<laughs> แดนซ์อะไรดี
ไป dance ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดมิวสิกวิดีโอจะสอนศิลปินนะครับผมที่จะไปร่วมปาร์ตี้คอนเสิร์ตกับเราในวันอาทิตย์นี้แหละนะฮะ
ค่ะ อืม
Devils and Angels นี้แหละนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับนะฝึกเต้นกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปมันกันในวันอาทิตย์นี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันในช่วงสุดท้าย ส่วนวันนี้นะครับ I AM SIAM ของเราต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับน้องชาชาให้กำลังใจกันด้วยสำหรับการกลับมาในซิงเกิลใหม่นี้นะฮะฉันจะเคียงข้างเธอและเชื่อว่าทุกๆคนก็จะเคียงข้างชาชาแล้วก็ให้กำลังใจติดตามผลงานทั้งละครทั้งงานเพลงแล้วก็เสื้อทีเชิ้ตด้วย
ใช่แล้วค่ะ อ่า ดีมาก <laughs> ขอบคุณนะคะ
นะครับอย่าลืมดูแรงเงายังไม่จบใช่ป่ะ
ยังไม่จบค่ะ จันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งช่องสามดูด้วยกำลังเข้มข้น
อ่า กำลังเข้มข้นด้วย
เริ่มไม่มีตังค์จ่ายค่ายาแล้ว เดี๋ยวจะเข้มข้นมากขึ้นอีก
โอเคนะส่วน เอ็มวี
<laughs>
ก็ขอมานี่แหละใน Channel V Thailand ของเรานะครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ใช่แล้ว ขอบคุณนะคะ